อา เปิดมาสวยอยู่มีวายติดมานะ เออ ถ้าวายไม่มานะ ก็ไม่มีอะไรนะ โอ้โฮ คิวแบบนี้ครับ เออ win ไปเท่าไรแล้วครับ โอ้ บวกไปแบบยับ ๆ นะ เอ มาต่อครับ scatter ต้องลงแล้วไหม เออ scatter ต้องลงแล้วไหม โอ้ ปลารออยู่แบบนี้ครับ ได้รางวัลก้อนโตไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ตามได้นะ ตามได้นะ ฮอลัสอายนะเมื่อกี้นะ ฮอลัสอาย แพนด้าล็อกนะผมเข้านะ ยังไม่ได้ไป Chinese Boss เลย เออ ข้ามมา พี จี ก่อนแล้ว เมื่อกี้แตกเยอะนะ ข้ามมา พี จี ก่อนเลยแล้วกันนะ อืม มาเจอกันได้นะ เดี๋ยวผมออกไปให้นะ อ่ะ ซื้อไปสี่ร้อยนะ ซื้อไปสี่ร้อยนะ อืม มาดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อืม เออ ลุ้นกันหน่อยไหม ลุ้นหน่อยไหมครับ เออ เล่นพนันว่างั้นนะ อืม เอาอะไรดีฮะ เอาหมุนเพิ่มหรือว่าคูณเพิ่มดีฮะ ขอหมุนเพิ่มนะรอบนี้นะ มาดูนะฮะ เงินสี่ร้อยจะสูญเปล่าหรือเปล่าครับ เออ ได้อยู่ ไปต่อฮะ ได้สิบครั้งนะกับคูณแปดนะผม ไปดูกัน อืม โอ้ย ลงมาสวย แล้วไงต่อครับ เออ นั่นแหละ ต้องตัวนั้น เออ มาวาย วายต่อด้วย ปลาแบบนี้ ได้ปลาไหม ได้ปลาไหม โอ้ ไม่ได้ปลานะ โอ้ ปลารอคิวอยู่แล้วนะผม ปลารอคิวอยู่แล้วนะ โอ้โห ไม่มีปลามานะ อ่ะ แว็บแรกไปก็สองร้อยห้าสิบหกบาทแล้วนะ ทีแรกทีเดียวนะผม เออ วินไปแล้วนะ สองร้อยห้าสิบหกบาทนะผม ไปดูกันต่อครับ อีกเก้าทีนะ เออ อีกเก้าทีนะ อีกเก้าทีนะผม อืม วิบวับนะผม วิบวับนะมาแล้วนะผม รายชื่อมาแล้ว เอ ลงครับผม ได้ เอ ฮะ แล้วไงต่อครับ สิบต้องลงแล้ว ไม่ลงครับผม อือหือ นิดเดียวฮะ ไปฮะ เรื่อยๆครับผม โอ้ scatter วิ่งไปวิ่งมา คงไม่มีแตกในนะเกมนี้นะ <laughs> คงเป็นไปได้ยากแล้ว อ้าว win ไปอีกครับผม แล้วสิบลง โอ้โห ไม่ลงนะ ช่องแรกนะ ขอสวยๆ อ่า เปิดมาสวยอยู่ มีวายติดมานะ เออ ถ้าวายไม่มานะ ก็ไม่มีอะไรนะ โอ้โห คิวแบบนี้ฮะ เออ win ไปเท่าไหร่แล้วฮะ โอ้ บวกไปแบบยับๆนะ เอ มาต่อครับ scatter ต้องลงแล้วไหม เออ scatter ต้องลงแล้วไหม โอ้ ปลารออยู่แบบนี้ฮะ ได้รางวัลก้อนโตไปอีกรอบนึงแล้วกันนะ เออ ได้รางวัลก้อนโตไปอีกรอบนึงแล้วกันนะ เออ ตามกันได้นะ ตามกันได้นะ อย่างที่บอกครับ มันแจกฮะ อืม เว็บนี้มันแจก เออ สำหรับ พี จี นะตอนนี้นะผม โอ้ แล้วบอกว่ารางวัลซุปเปอร์ก้อนโตนะ เออ ก้อนโตระดับซุปเปอร์ว่างั้น เออ กูจะอ่านไปอ่านมาทำไมฮะ อีกตั้งห้าครั้งครับผม win ไปแปดร้อยแล้ว เออ มีกบเข้านะ แล้วตัวอะไรฮะ เป็น A หรือเปล่าครับ อืม แชร์ลงเฟซกี่แชร์นะ ห้าครับผม ห้านะ โอ้โห เอา K เข้าเฉยเลย ได้ต่อไหม เออ มาแล้วครับผม อื้อหือ โอ้โห สวยจัดเลยนะ สวยจัดประหลัดบอก <chuckles> เออ มาครับผม เออ โอ้ เจเข้านะ สวยนะผม มานพมาแล้วนะ มานพทำกิจกรรมมาแล้วนะผม ชื่อมาแล้วนะ เออ มีใครมาบ้างแล้วนะ เอ้า เคเข้าครับผม เออ ลง โอ้โห สิบไม่ลงนะ สิบไม่ลงนะ เออ สิบไม่ลงแถวแรกนะ อ่ะ วายมาสวยครับ วายต่อให้นะ แล้วปลาลงมาไหม เอ้า คิวต่อได้อยู่นะ ยังไหลนะผม โอ้ ไหลตลอดเลย หกสิบบาทไปแล้วนะ เออ ไปครับ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ฮะ เออ ประมาณเก้าร้อย เอ้า พันสองครับผม เงินรางวัลรวมพันสองนะ ซื้อไปสี่ร้อยได้มาพันสองนะ คูณสามไปครับ ได้อยู่นะ อืม